เนื้อยางคุณภาพดูยังไงนะครับ ผมจะให้สังเกตนะครับ ถ้าเนื้อยางคุณภาพออกมา ยางมันจะเป็นมันๆครับ ยางมันจะเป็นมันๆเหมือน เหมือนมันมีน้ำมันเนี่ยนะครับ น้ำมันมันจะเยอะนะครับ ถ้ายางของใครออกมาเป็นเหมือนมีน้ำมันเคลือบอยู่นะครับ แสดงว่านั่นแหละครับ ยางคุณภาพนะครับ
Oh, wow.
แต่ถ้ายางออกมานะครับ ออก ขาวๆใสๆนะครับ อันนั้นนะครับ แสดงว่าน้ำเลี้ยงเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นออกมาเป็นมันๆเห็นป่ะแบบนี้ครับ เป็นมันๆเหลื่อมๆแบบนี้ นั่นแหละครับ ยางเข้มข้น ยางคุณภาพสูงครับ สายๆของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราจะมาเช็คดูนะครับ ความพร้อมว่า พรุ่งนี้จะเก็บขายได้ไหมนะครับ มื้ออื่นเฮาสิขายนะครับเนาะ ยางได้ อันนี้ก้อนนี้ ห้ามีดครับ อ่า ส่วนอยู่ในถ้วยนะครับ หนึ่งมีดนะครับ ยางเฮาออกบ่หลายดอกครับ เนื้อยางนะครับ เนื้อยางให้เราดูตรงเนื้อยางครับ ออกบ่หลายดอกครับ แต่ว่ามีแต่เนื้อล้วนๆนะครับ ไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับ อ่า เบิ้งดีๆครับ นี่เบิ้งก้อนยางนี่ ครับ ไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับ นี่ ห้ามีดนะครับ นี่มีดที่หกครับ อ่า พอได้อยู่ เครื่องถ้วยครับ ครึ่งถ้วยนะครับ ออกบ่หลายนะครับ แต่ว่าเบิ้งเอาน้ำหนักนะครับ โอ้ อันนี้กระโปแข้งครับ เกือบเต็มนะครับ อันนี้โปแข้งไปเลยนะครับ เอาเกือบเครื่องถ้วยครับ ไข่แน่ครับ ไข่แน่ อันนี้หนึ่งมีดนะครับ โอ้ เกือบเต็มอยู่ครับ เกือบเต็มอยู่ โอเค ครับ ครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้จกกันแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับ อาบยังไง เนาะ ยางเฮามันออกบ่หลายนะครับ อย่าคิดว่าใช้ปุ๋ยน้ำอาจารย์กันหาแล้วจะออกทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันหยุดหยุดไหลแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าเนื้อยางนี่ พี่พี่น้องดูเนื้อยางนะครับ อย่าไปดูอย่างอื่นนะครับ เนื้อยางจะออกมาเป็นยางคุณภาพนะครับ เป็นยางคุณภาพครับ อ่า นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ จะมีแต่เนื้อยางล้วนๆเลยนะครับ จะไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะครับ นี่ นี่เบิ้งครับนี่ ออกบ่บ่หลายดิครับ ออกออกออกไม่เยอะนะครับ ยางอาจารย์กันหาออกไม่เยอะนะครับ ใครที่ใช้ปุ๋ยตัวนี้ยางออกไม่เยอะนะครับ แต่ออกมาเท่าไหร่เหลือเท่านั้นนะครับ มีแต่เนื้อยางออกมาล้วนๆครับนี่ เนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ก็ก้อนยางก้อนนี่ แม่นเอาไว้อีกฮอดมืออื่นน้ำหนักก็เหลือซ้ำเก่าครับนี่ มืออื่นมือฮื้อน้ำหนักก็เหลือซ้ำเก่าครับนี่เพราะอีหยังวะทีเพราะมันไม่มีน้ำแล้วนะครับ นี่เหลือมม่งม่ง น้ำมันออกหมดแล้วน้ำมันบ่มีแหมเนี่ยเบิ้งดูครับนี่ ดูใกล้ครับดูใกล้นะครับ นี่ เห็นบ่ครับนี่ อุ้ยเหลี่ยมปันหัวล้าน <laughs> อันนี้เด้โอ้กระโปแข้งไปเลยครับกระโปแข้งไปเลยเด้ โอ้ เคิงถ่วยโลเคิง เจ็ดขีด ครับ กลางหามีด โอ้อันนี้ก็ได้ เขาทาอยู่ อันนี้เดซัน อันนี้มีดหนึ่ง เอา โอ้ โอ้ แถว โกกนี่เด้ โอ้เครื่องอยู่ครับเครื่องถ้วย อันนี้เด้ เกือบเต็มถ้วยไง จากตะกี้ก็ใส่คุนี่แหละครับนี่